อยากได้รถใช้ทันปีใหม่ต้องดูคลิปนี้ครับอ่าสวัสดีครับ ผมเซลเจเม่นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ISUZU สาขาบางละมุงนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่มี plan นะครับ อยากได้รถนะครับ เพื่อกลับบ้านปีใหม่นะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ผมมีอะไรจะบอกนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับ ก็ทำไมนะครับว่าเราอยากได้รถปีใหม่ทำไมต้องรีบทำจองทำไมต้องรีบทำสัญญาในช่วงเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเนิ่นๆนะครับ เพราะว่าช่วงปลายปีนะครับ ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการในการออกรถค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ปริมาณการผลิตของศูนย์ ISUZU เราเนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลที่บอกว่าทำไมต้องรีบทำจองนะครับทำสัญญาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อที่เรานะครับทุกคนจะได้ต่อคิวเพื่อรอรถเป็นคิวแรกๆนะครับพอถึงช่วงปีใหม่เนี่ยทุกคนจะได้รับรถทันกลับบ้านสงปีใหม่แน่นอนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนใจเย็นนะครับรอพร้อมรอเงินดาวน์พร้อมนะครับแล้วไปทำสัญญาช่วงเดือนธันวาผมบอกเลยนะว่าไม่ทันแน่นอนครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะออกรถปีใหม่ต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับถ้าสมมติว่าหาช่วยคนช่วยคิดนะครับ ช่วยวางแผนไม่ออกนะครับ ก็ทักผมมาได้เลยนะครับที่ ISUZU BANGLAMUNG by เจเม่นะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์นะครับศูนย์ หก สี่นะครับ สอง สอง หก สาม หก สาม สี่ ได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมมีเกร็ดความรู้ดีๆนะครับ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ